นักมวยบราซิลขวัญใจชาวเขมรกำลังจะได้รับสัญชาติกัมพูชาพร้อมเงินรางวัลหลังถูกสภามวยไทยโลกแบน ควันหลงหลังอาติโกเตเซล่านักชกชาวบราซิลขวัญใจชาวกัมพูชาที่โดนสภามวยไทยโลก WMO World Muay Thai Organization ริบตำแหน่งแชมป์แถมถูกแบนจากกิจกรรมขององค์กรมวยไทยโลกทั้งหมดหลังทำวงการเสื่อมเสียจากการขึ้นชกไฟที่ประเทศเยอรมันล่าสุดมีความคืบหน้าเมื่อนายสเรจันทรรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาแชร์โพสต์เฟซบุ๊กของพลเอกฮุนมาเนสซึ่งเป็นลูกชายสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาที่มีข้อความว่าขอแสดงความยินดีกับนักชกอาติโกเตเซราที่ได้รับการดูแลจากนายกที่กำลังเดินหน้าขอสัญชาติกัมพูชาพร้อมเงินอีก 20,000 ดอลลาร์ประมาณ 600,000 บาทสำหรับอาติโกเตเซราเป็นนักมวยชาวบราซิลที่ถูกแฟนกำปั้นชาวไทยต่อต้านอย่างหนักเหตุผลที่เจ้าตัววิจารณ์มวยไทยว่ามีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์แต่กลับมีรอยสักคำว่ามวยไทยตัวเท่าช้างอยู่ที่ตัวหลังจากข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ยับซึ่งไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของชาวไทยกันบ้างว่าเขาจะมีมุมมองอย่างไรต่อกับประเด็นนี้ สำหรับคนแรกก็ได้ให้มุมมองว่าหัวใจของมวยไทยสอนให้กตัญญูรู้คุณครูอาจารย์มีไหว้ครูทุกปี 6 กุมภาพันธ์วันมวยไทยปกป้องคนอ่อนแอที่คิดทรยศหวังทำลายมันย่อมแพ้ภัยตนเองและมุมมองของคนถัดมาผู้นำสูงสุดของเขมรลงมาเล่นเองผู้นำไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังนิ่งเงียบไม่มีสัญญาณตอบรับฮุนเซนก็แถมเน็ตไอดอลสาวสวยให้ด้วยเลยเพราะเขาสุขสนะแล้วและมุมมองของคนถัดมายินดีด้วยนะที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อที่เขมรตลอดชีวิตเพราะเดี๋ยวประเทศบราซิลก็ห้ามใช้สัญชาติบราซิลทุกอย่างก็จะโดนประเทศบ้านเกิดของตนเองลงโทษตามมาขนาดชาติบ้านเกิดยังไม่มีใครรักเลยมาหมดอนาคตทุกอย่างเพราะเงินของเขมรไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชดีและมุมมองของคนถัดมาดีใจด้วยที่จะได้รับสัญชาติเขมรแสนน่าภาคภูมิใจเสียเหลือเกินบราซิลยังเจริญกว่าเขมรมั้งฮ่าฮ่าฮ่าขอให้หางานและทำเงินได้เยอะๆในเขมรนะและมุมมองของคนถัดมาคนเขมรจะอดตายซีเกมก็จะจัดไม่รอดอยู่แล้วสอบบริจาคไปทั่วแปลกแต่มีเงินจ่ายให้นักมวยบราซิลคนนี้ถึง 700,000 บาทอ้าวแล้วจะมีใครบริจาคเพิ่มไหมและมุมมองของคนถัดมาเงินแค่ 600,000 บาทเองเหรอทำไมมันสั่งน้อยนิดมันน้อยไปว่ะ20 ล้านก็คงจะดีว่ะฮ่าฮ่าฮ่าและมุมมองของคนถัดมานักชกบราซิลกับเขมรมันมีผลประโยชน์ร่วมกันต่างคนต่างได้ความคิดเนรคุณก็ยังเหมือนกันอีกถึงไปด้วยกันได้ไงก็เป็นคนประเทศเดียวกันนี่รอหมดผลประโยชน์เมื่อไรเดี๋ยวอาติโก้ก็จะรู้เองว่านรกมีจริงไหมก็ตอนที่ซีเกมและเลือกตั้งเขมรจบลงจะได้รู้แน่นอนและมุมมองของคนถัดมาผู้นำเขมรระดับสูงและสูงกว่าเล่นด้วยนี่เองการเคมมันถึงมาถึงจุดนี้มวยไทย WMO นั่นเอาอยู่ส่วนด้านอื่นๆเจ้ากระทรวงของไทยต้องออกมาเล่นเองมันเคลมใหญ่ขนาดนี้แล้วและมุมมองของคนถัดมา มาฝึกมวยไทยที่เมืองไทย พอเริ่มมีฝีมือบ้างก็บอกว่าตัวเองเป็นกุนขแมร์อย่างเนี้ยก็ได้เหรอและมุมมองของคนถัดมายินดีด้วยครับ แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกนะ คนไทยเขาไม่ชอบพวกเนรคุณฮ่าฮ่าฮ่าและมุมมองถัดมาเขาก็ได้บอกว่าแค่600,000 บาทเองเหรอนักมวยไทยดังๆขึ้นต่อยแต่ละครั้งได้หลายล้านบาท ต่อยหากินอยู่ในเขมรอย่างเดียวก็พอฮ่าฮ่าฮ่าและคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่าเรื่องเด็กๆ อย่าไปทำเป็นเรื่องใหญ่ครับไร้ค่าไร้ราคาระดับผู้นำลงมาทำเรื่องน่าอับอาย และมุมมองของคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่า ไม่เป็นคนเนรคุณแบบนี้สุดยอดคงไม่ได้สัญชาติเขมรยินดีด้วยได้สัญชาตินี้ และมุมมองของคนถัดมา หัวใจของมวยไทยสอนให้รักกตัญญูรู้บุญคุณ และมุมมองของคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่า เหตุการณ์นี้เห็นได้ชัดเลยว่ามีกระบวนการอยู่ข้างหลัง มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ เป็นโปรเจกต์ระดับชาติดีแล้วรัฐบาลไทยจะได้เตรียมรับมือถูกรัฐบาลสนใจเรื่องนี้นะ และมุมมองของคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่า ความเนรคุณอกตัญญูคือวัฒนธรรมเขมรและมุมมองของคนถัดมา ผมติดตามข่าวนี้มานานละสงสัยว่าผู้ใหญ่ในไทยไม่เห็นตอบโต้อะไรเลย ผมคนหนึ่งละที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกัมพูชาหลาย ๆ อย่างที่เราน่าจะตอบโต้บ้าง เช่นไม่ส่งนักกีฬาไปแข่งขันซีเกม หรือส่งไปให้น้อยที่สุด ปิดชายแดนผลักดันกัมพูชาออกจากประเทศอาเซียน แบบนี้ได้ใจคนทั้งประเทศแน่นอนครับ และมุมมองของคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่าจะเอาอะไรมากกับประเทศนี้ฮุนเซนเป็นนายกที่ดำรงตำแหน่ง 40 ปี เป็นผู้นำนานที่สุดในโลก และมุมมองของคนถัดมา พวกเรามาร่วมมือร่วมใจต่อต้านเขมรกัน เจอขอทานเขมรที่ไหน โทรแจ้งตำรวจจับมันส่งกลับทันที และช่วยกันรักษาภาพพจน์เมืองไทยให้ดีขึ้นจากสายตานักท่องเที่ยว เพราะเขาดูไม่ออกว่าเป็นพวกเขมรอยากทำได้มากกว่านี้ แต่นี่คือสิ่งเล็กๆ ที่ลงมือทำได้ทันทีค่ะ และมุมมองของคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่า ยินดีกับเขมรนะคะ ที่มีสมาชิกใหม่ แล้วก็ช่วยกันเคลมทุกอย่าง และมุมมองของคนถัดมา ขอให้ได้อยู่ดีกินดีในเขมรตลอดไปนะ ส่วนเราคนไทยจะรอดูว่าชีวิตนายจะปังหรือพัง ให้ใช้เวลาไม่เกิน 3 ปี และมุมมองถัดมาเขมรมันลุกลานวัฒนธรรมไทยทุกอย่างไม่หยุดทำไมรัฐบาลไทยยังนิ่งเฉยเกิดอะไรขึ้น และมุมมองของคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่า สนับสนุนให้รัฐบาลส่งนายทุน และผู้ประกอบการเข้าไปลงทุนให้มาก ยึดของเศรษฐกิจที่ดินให้เป็นไปตามกำแพงส่วนศาลปกครองกับทาสและมุมมองของคนถัดมาเขาก็ได้บอกว่า มันเปิดหน้าซกเราแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ว่าไง เจ้าของสินค้าที่สนับสนุนเวทีมวยเขมรว่าไง และมุมมองถัดมาดีใจด้วยที่จะได้รับสัญชาติเขมรแสนน่าภาคภูมิใจเสียเหลือเกิน และมุมมองของคนถัดมา เสียดายที่คนไทยแท้ๆที่เป็นระดับผู้ใหญ่ยังมีคนที่เป็นเหมือนนักมวยบราซิล มีอีกหลายคน และมุมมองของคนถัดมานี่เป็นเรื่องไม่ปกติอย่างยิ่ง มันไม่ธรรมดาแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องเกี่ยวกับกุนขแมร์นั่นเอง ที่เรานำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับชมและก็รับฟังด้วยกันในวันนี้ และนี่ก็เป็นเพียงบางคอมเมนต์ของชาวไทยที่ได้เข้ามาแสดงทัศนคติต่อกับประเด็นดังกล่าว ซึ่งท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนั่นเอง ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังคลิปนี้ ถ้าหากมีการอัปเดตอย่างไร เราจะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ฟังได้รับชมและก็รับฟังด้วยกันในตอนต่อไป ท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกการติดตามรับชมและก็รับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กับพวกเราด้วย ขอบคุณ